ถือว่าคลิปนี้เป็นวิทยาทานให้สำหรับศิลปินหลายๆคนลูก
ให้กับศิลปิน ใช่
อ่าจะเป็นตัวอย่างให้ศิลปินได้รู้ได้รู้จะเป็นครูให้ให้ศิลปินดีกว่าจะถ้าเราไม่พูดอะไรกันในตอนนี้เนี่ยถ้าเราไม่เสนอคลิปนี้
ถูก อืม อืม
เดี๋ยวมีคนโดนหลอกโดนโดนหลอกอีก
ใช่
แล้วไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้นี่
ใช่
หลอกใครมากี่คนแล้ว
หลอกใครบ้าง เราก็ไม่รู้ไง
อืมมีหลอก
สำหรับคลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องเล่าวข่าวสารของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ พี่น้อง เรื่องเล่าวข่าวสารหลากหลายนะคะ พี่น้องก็สิหยิบยกมาเว้าให้ฟังตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องประเด็นฮ้อนนะคะ พี่น้องนะคะก่อนอื่นก็กล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงพ่อพ่อแม่แม่ FC หลาน้อยพ่อพ่อแม่แม่ FC เพชรแสงตะวัน เอ บี จี นะคะพี่น้องแน่นอนที่สุดนะคะสำหรับข่าวที่กำลังเป็นประเด็นฮ้อนอยู่ตอนนี้ก็เป็นเรื่องเล่าวเกี่ยวกับภายในวงนะคะ พี่น้องบอสโจเองเพิ่นก็ได้ประกาศไปแล้วว่าเพิ่นมีสองวงเด้อพี่น้องเด้อก็คือวงสาวน้อยลำเพลินโชว์อีกวงหนึ่งนะคะก็ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะถือว่าเป็นวงน้องนะคะเป็นวงวงเอ่อวงแรกวงหนึ่งเอิ้นว่าวงพีก็แล้วกันนะคะก็คือวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ตามมาด้วยสาวน้อยลำเพลินโชว์นั่นเองนะคะเรื่องเล่าของศิลปินนะคะพี่น้องสุผู้สุคนเขามาตั้งหน้าตั้งมาหากินนะคะล้วนแล้วแต่มีความหวังความฝันนะคะที่ไปที่มาของแต่ละคนก็อาจจะต่างกันในการที่จะไปฝึกซ้อมในการที่จะเป็นนักร้องนะคะแต่ไม่ได้ต่างกันนะคะสำหรับวิลาน้อยเองก็เคยเป็นนักร้องเปิดหมวกมาก่อนนะคะมีความเพียรพยายามนะคะจนได้ในที่สุดได้มาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่สิมีพ่อโจเป็นผู้ปลุกผู้ปั้นนะคะถือว่าเป็นเรื่องเล่าของวาสนานะคะพี่น้องเรื่องเล่าของเอิญว่าบุญผ้าวาสนาทรงนะคะเพิ่นบอกว่าแข่งเรือแข่งไพ่แข่งใดแต่ว่าแข่งบุญแข่งวาสนามันแข่งกันบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเว้าเรื่องอีหลาน้อยนะคะพี่น้องบอกเลยว่ามาถึงขีดสุดและกำลังจะเดินต่อไปนะคะตอนนี้ถือว่าดังระดับโลกไปแล้วนะคะพี่น้องนี่คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจากการดูแลและถือว่าเป็นผู้บังเกิดเกล้าเป็นผู้ให้กำเนิดทางวงหมอลำก็คือบอสโจนั่นเองนะคะถือว่าเป็นลูกของพ่อโจอีกผู้หนึ่งก็แล้วกันและที่สำคัญเพิ่นรับเป็นบุตรบุญธรรมแล้วพร้อมนะคะพี่น้องแล้วบัดนี้เหตุมันเกิดตรงใดเว้าสีเงาๆจากหน่อยหลายผู้หลายคนนะคะซึ่งไปเกิดกับเด็กน้อยคนหนึ่งนะคะพี่น้องที่ไปอยู่ในวงสองหรือวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นั่นก็คือน้องเอกนะคะพี่น้องน้องคนนี้เพิ่นก็เป็นผู้ที่มีความหวังความฝันเช่นกันได้ไปเปิดหมวกหาเงินหาทองตั้งแต่อยู่ม สี่ว่าสั่นพี่น้องตอนนี้อายุสิบเก้าปีแต่แสดงว่าจบม หกแล้วนะคะพร้อมกันนี่กระทั่งกู้นั่นนี่นะคะถือว่าเป็นกู้ทางการศึกษานำแต่สิมีเงินเก็บเงินกำแน่นะคะพี่น้องและที่สำคัญก็คืออยากได้สุดเพชรพี่น้อง แต่สิมีแม่ฮักผู้หนึ่งว่าสั่นว่าบ่สามารถจะเอ่ยนามเพิ่นได้นะคะ เพิ่นก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าของการมาแบบมิตรนะคะ พี่น้องเป็นมิตรภาพนะคะ พี่น้องที่ดี เริ่มต้นตั้งแต่ไปหาอีหลาน้อยก้อนผุละว่าสั่นนะคะ แล้วก็ย่าวมาย่าวมานะคะ มาหาน้องใหม่อีกหลายคนจนในที่สุดมาเจอกับน้องเอกนี่แหละนะคะ พี่น้อง ไปไปมามาก็ด้วยความสนิทนะคะ พี่น้องเฮ็ดให้เด็กน้อยตายใจว่าเป็นแม่ฮักเด้อมาอ่าบอกว่าจะมาอุ้มมาชู้ปะมานั่นนะคะ ก็เฮ็ดให้เด็กน้อยนี่มีความรู้สึกดีๆนำนะคะ ไว้เนื้อเชื่อใจ ไปไปมามาก็ว่าสิไปตัดชุดเพชรเด้บาทเนี่ยชุดเพชรก็ราคาอยู่ประมาณสามหมื่นนะคะ แต่น้องเองก็เลยได้ตัดสินใจฝากไปตัดชุดเพชร โดยการเริ่มต้นจากว่าได้เต็มสามหมื่นดอกนะคะคงจะเป็นประมาณหมื่นนะคะแอดเพนฟังบ่ผิดนะคะ เริ่มต้นจากหมื่นก็มาเติมไปอีกแน่เติมไปอีกแน่มันบ่ทันได้พอจ้างสั้นจ้างสี่ไปไปมามาจนว่าครบวงเงินสามหมื่น บัดผ้าสิได้ชุดเพชรใกล้สิเปิดฤดูกาลแล้วถามหาชุดเพชรไปจังใดแบบใดบ่มีจ่อยพี่น้อง แล้วก็ยอมรับว่าเป็นคนที่มาหลอกเอาเงินซื่อๆเบิ่งดู นี่เอิ้นว่ามาจากมิตรได้นี่พี่น้องกลายเป็นมิจฉาชีพไปได้นะคะ พี่น้องเนาะนี่ถือว่าเป็นอุทาหรณ์นะคะ พี่น้องเป็นเรื่องเล่าที่ เอ่อต้อง เป็นการที่ดูแลป้องกันนะคะ พี่น้องต้องป้องกันไว้นะคะบ่ให้เกิดอีกนะคะบอสโจเองก็เลยได้ลั่นไว้แล้วว่าจะพาน้องไปแจ้งความ และที่สำคัญน้องเองก็บ่อยากจะมาเว้าให้พ่อโจฟังดอกบ่อยากบ่อยากเว้าให้พ่อหน่อยฟังดอก นะคะพ่อหน่อยก็คือเฮียหน่อยนั่นแหละนะคะ พี่น้องซึ่งเพิ่นก็เป็นผู้ที่ดูแลนะคะเอิ่นว่าจับมือกันเฮ็ดวงสาวหน่อยลำเพิ่นโจขึ้นมาบ่กล้าไปบอกเพราะหยังเพราะว่าเขาบอกว่าอย่าไปบอกผู้ใดเป็นอันขาดนะ ถ้าไปบอกนี่จะสามารถเฮ็ดให้น้องดับได้ บุยประมาณนั้นเลยทีเดียวเชียวนะคะพี่น้อง เออมีแจ้งเกิดได้มีแจ้งจบได้โอ้โห ถือว่าเป็นเรื่องเล่าของเป็นมิตรที่ดีมากนะคะพี่น้องเนาะเรื่องเล่าข่าวสารตรงนี้กะมาเว้าสู่กันฟังเพื่อเป็นการป้องกันบอสโจได้บอกไว้แล้วป้องกันไปจนฮอดวงอื่นนำอย่าได้ลุกลามต่อไปอีกประมาณนั้นนะคะพี่น้องเอาร่วมเป็นกำลังแรงใจให้กับศิลปินสู้ผู้สู้คนทุกวงพร้อมนะคะให้ได้ดูแลเจ้าของป้องกันเจ้าของให้เป็นนะคะพี่น้องอย่าจะได้เกิดแบบนี้อีกนะคะพี่น้องเอาตามนั้นนะคะหากท่านใดเขามาแล้วอยากจะมาแสดงความคิดเห็นประการใดนะคะกะแสดงความคิดเห็นเขามาใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะท่านใดที่เขามารับชมนะคะขอขอบคุณหลายๆในความกรุณานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้อง กดติดตามให้กับทางช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ น้ำเนส่วนท้ายคลิปนะคะพี่น้องบอสโจกับอีหลาน้อยนะคะพี่น้องเพิ่นได้ฝากช่องให้กับแอดเพนนะคะพี่น้องคอยติดตามรับชมจนถึงท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณไปทางบอสโจกับอีหลาน้อยเพิ่นได้ฝากช่องให้เพชรแสงตะวัน เอ บี เจ ขอบคุณสุผู้สุคนที่เขามารับชมนะคะเฮงๆปังๆสู้ผู้สุคนจ้า
ครับครับแกให้ผม
ไม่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 ใช่เรื่องโง่ไม่ได้โง่ไม่ได้โง่
ไม่ไม่โง่ลูกไม่ใช่โง่
แกให้ผมไปโกหกแม่ผมไปเอาเงินแม่ผมมาด้วย
ลูกอืม อ๋อ
ที่บอกว่าสามพัน
อ๋อ
แกก็บอกว่าจะซื้อนั้นซื้อนี้ให้แต่
อ่า ถือว่าคลิปนี้เป็นวิทยาทานให้สำหรับศิลปินหลายๆคนลูก
ให้กับศิลปิน ใช่
อ่าจะเป็นตัวอย่างให้ศิลปินได้รู้ได้รู้จะเป็นครูให้ให้ศิลปินดีกว่าจะถ้าเราไม่พูดอะไรแต่ในตอนนี้เนี่ยถ้าเราไม่เสนอคลิปนี้
ถูก อืม อืม
เดี๋ยวมีคนโดนหลอกโดนโดนหลอ่กอีก
ใช ใช่
แล้วไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้นี่ หลอกใครมากี่คนละ
รอใครบ้างเราก็ไม่รู้ไง
อืมมีหลอก
มีคนอื่นด้วยใช่ไหมลูกอ่ะโอเค
ใช่
อ่า
พูดได้ไหมหรือว่า
ผู้จัดผู้จัดการครับ
แกก็
อืม
เดี๋ยวจัดให้
อัดผมอัดผมเรื่อยๆ
อืม
ท่านสห
ครับ ครับ
อืม
อ่าให้ขี้
เนาะ
ไม่ต้องกลัวครับต้นสังกัดเรามีหนูเชื่อดิ
พาไป
นี่แหละผู้หลักผู้ใหญ่เราอยู่เนี่ย
อืม
ปล่อยไว้ถ้าเก็บไว้อยู่ในใจถ้าไปหลอกคนอื่นต่อหนูไม่ได้ตังค์คืน
อ่า
ใช
ด้วย
ใช่
่
อ่า
คือผมเพิ่งทำใจได้เพิ่งกล้ามาบอกครับเพราะ
อ่าไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเก่งแล้วลูกเก่งแล้วเก่งแล้วอืมเข้าใจในความเป็นความเป็นเด็ก
มันต้องอย่างนี้แหละเออไม่ นี่แหละ เออ มีอะไรบอก
แต่เรียกตัวน้องพี่น้องงานก็ไม่ให้ออกเอา
อืม อืม
ก็แม่นแล้ว
ใช่
แล้วมีแต่ช่วงช่วงนี้ก็คือการลงทุน
ซ้อมอย่างเดียวเลยอ่ะ
คือซ้อมอย่างเดียวซ้อมเพื่อจะอ่าเตรียมตัวฟิตซ้อมแต่ยังมา
เออ ครับ
อืม
โดนหลอกอีก
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายก็ต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้วอืม
มาจาก เพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะเนี่ย
คนติดตามเลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรเสียงตะวัน
ค่ะ
เอ บี ซี
เอ บี เจ
โอ้ เอ บี ซี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด หนึ่งแสน subscribe เร็วๆ